เอา
ขอบใจนะหำเด้อ
มือเด้อล่ะเด้อ
มา มา ขอบในหมู่บ้าน
ใช่ใช่
อันนี้มีแต่ ไปละฮอนแดดไป
ไปปานนี้ไป
ไปเมื่อ
เข้าห่มเด้อเข้าห่มเด้อ โอ้ย
ดีใจบ่ถามตรงๆมีคนเคยเอามาให้อยู่บ่แบบ
ดีใจ ยังไม่ได้มีโอกาสเลยอยู่บ้านนี้ยังไม่ได้มีการช่วยเหลือเลยนะแม่นอันนี้แม่นโครงการแรกแม่น
สบายดีทุกคนเนาะสำหรับ EP นี้ก็ ทีมงานเราจะแจก
เพิ่นเด้อเพิ่นซื้อเสื้อให้เจ้าเด้อ ลนมือ
แจกขนมแล้วก็เป็นนมแล้วก็เป็นปึ้มเป็นมิกเขียนให้ น้องๆนักเรียนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทีมงานว่าวเตียงทองกำลังจะ
กล้องเพิ่นเด้อ
จ่าย
เดี๋ยวเบิ่งคนเล็ก
ขนมแล้วก็ปึ้มมิกซอเรื่องของการเข้าโรงเรียนเนาะพี่น้องเลย เราไปติดตามเบื้องนำกัน
เลี้ยงแถวคือเก่าเอาขนมมาแจกกันนี่ขนม
โอ้นี่
ปึ้มพร้อม
ปึ้มพร้อมขนมพร้อมนี่
แม่นปึ้มผู้ละซองหัวก็ได้
หัวเนาะ
แม่น
ให้
พ่อบอกผู้สองหัว
บ่แล้วให้คู่ก็ได้เดี๋ยวเขาจะเตรียมให้
เจ้าเป็นคนยายแล้วจะได้ภาพเจ้าคอยเล่เป็นคนจับให้
โอเคได้แก้ขนมน้ำเนี่ย
ยายไปเที่ยวยางก่อนเอาปื้มลิก่อน
มิกมาแก้มิกมา
หาไหนหาไหน หาไหนวันนี้ มืออันนี้เอา
อันยังลึก
เดี๋ยวไว้ให้คู่ก็ได้ เดี๋ยวให้ไว้ให้คู่เบิ่งจัดแจงเบิ่งพอยันบ่คู่ดอก
เอาแต่อันตัวนี้ก่อนเนาะ
นี่ตัวสำคัญนี่ครับ พอมันคอยเบิ่งจากนี่คู่เราคือสิเพลงนิดหน่อยอยู่
ผู้หนึ่งเท่าไหร่
คนตัวหัว
คู่ละฮะสอง
คนละสองเล่ม
แม่นคนละสองรถ
สอง
ใส่ไปยาวๆมา
แม่น
เฮ็ดได้เอา
ขอบใจนะหำเด้อ
มือเด้อล่ะเด้อ พร้อมดินสอด้วยนี่ครับดินสอ
ใช่ที่มันจะซับซ้อน
ดินสอเล่มนึง
ยายผู้ละอันก็ได้มั้ง เดี๋ยวเอาปื้มมาให้ข่อยก็ได้เดี๋ยวเธอจะเอาขนมกับนมตามมาเลยเนาะมามันจังบ่สับสนกันมาประตูให้ข่อยโอเค และขนมกับนมตามมาเลย
ข่อยสิแพ็คคู่ให้เด้อ
มา
อันดินสอนี่อันเดียวเนาะ
เดี๋ยว
แต่มิก
ผู้ละทงป่ะ
เนาะโอเค
แม่ โอเค เดี๋ยวเอาดินสอกลับคืน ดินสอกลับคืนที่ไม่ได้
โอ้โหเหี่ยวปากเลย เป็นยังไงวะเนาะ
อ่ะอีนาง โดย มา เด้อลูกหลานเด้อ มาจ้ามาจ้า มาเลยจ้าโอเค โอเคจ้า นุ่มเอาเด้อเราเด้อ
นบเอาเด้อนบเอาเด้อ
เป็นยะไว้ยะไว้นักเรียนยะนักเรียนเด็กไว้นักเรียน
รถไทย
โอ้ยจะโชว์ก็พี่ไปนะ พี่ก็ตัวท็อปด้วยนี่นะ
ตัวท็อปเลย
ตัวท็อปในหมู่บ้าน นะ หลานเพลง เก่งเก่งเลยลูกหลานเด้อ ให้มาเป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่ เอา
และแล้วก็ตั้งใจเรียนเด้อหากขาดเรียนเด้อ
โดย
ตั้งใจห้ามสิเรียนเด้อ
ผู้ใดขาดโรงเรียนยึดเชือกขึ้น
สองอันนี้
บักละใหญ่มารอได้อเพิ่นนี่
ตัวท็อปในหมู่บ้านนี่เนาะ
จังหวะ อ่ะมือเด้อนางเด้อ
เดี๋ยวไปเป็นคนนั้น
นี่โปซี่
นี่มันก็ติมันที่เอารุ่นเด้อ
โปซี่นี่โปใหญ่นะบ้าวที่ให้พิเศษเด้อกูละสามหัวเด้อ เป็นใหญ่แล้วอ่ะบักละ โอ้ยเขียนเก่งๆเด้อ โอเคอ่ะ โอ้ยอ่ะไม่ข่อยบ่นี่ ยังคาคอยหล่ะเพิ่นอยู่
ปิดบังสูตรบ่
ปิดบังสูตรเลย อันนะโอ้ย อดทนจังหน่อยเด้อแดดจังหน่อยเด้อเด้อ
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว มา มาคุณขอบในหมู่บ้าน
ใช่ใช่
อันนี้มีแต่ มอบไว้ทั้งคู่เด้อ เดี๋ยวเจ้าจัดแจงเบิ่ง ผู้ใดเฮียนเก่ง
ผู้ใดเขียนลายเนาะ
เอานบเอาเด้อนบเอาน้ำเพิ่นเด้อ
เอาละอ่ะ
เออ
อีกกล้องนึง
จัดการ
เอาละอ่ะ
นม
โอเค
น้ำได้แล้วป่ะ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
เส้นน้ำ
เบิ่งเด้อทางพี่ย่างเด้อทางพี่ย่างเด้อ
ว่าทางไหน น้ำคนละขวดเนาะ
ใช่ละ
น้ำคนละขวดพออยู่
พอบ่คนละขวด
โอเค
พอเนาะ
บ่พอก็
พกบนจะ
ขนมตื้อ สตอรี่
มันได้จะ6 ขวดบ่วะ
โอ้แม่น
เอาวะนี่ ฮะเอาวะ เอานบเอานบเอานบเอาก่อนเฮ็ดอะไรนบเอาฮะ ฮะเฮ็ดอะไรขอบใจฮะ ฮะ เอาโอ้ย
ขอบใจเด้อนะ
เอานี่เอาวะ เอาวะ นบเอานบเอา เอ้ยมีความเลย อันนี้เอาบ่ บ่เอา สองเบื้อง สองเบื้อง
ตอนไหนแล้ว
เบื้องนั้นบ่ได้เนาะ เอานี่ให้ป้าซะนี่
โอ้ยเนาะ
บ่นบก็ได้
เอ็นบแล้วบ่นบเจ้านาย
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจ ให้ร่ำรวย
กลับมาอีกว่าหนึ่งพี่น้องเลย
เพิ่นยังบ่ได้ เพิ่นบ่ได้น้ำ โอเคอันนั้นก็แม่นแล้วฮะขนม
ว่าเตียงเอา เจ้าเอานี่ไปให้ผู้นั้นแน่เพิ่นมือเพิ่นงอกมา นี่ผู้นั่งอยู่ฮะมือเพิ่นงอกเนาะ
มา
เอานมกับขนมก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวให้ตัวนี้เรียบร้อยก่อน
เลย
ไปซีระยางไป นี่แหละยายให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆก็แบ่งให้ผู้คนกินนั่นแน่แล้วก็ไว้ให้เจ้าเนี่ยไว้
ไว้ สาวคู่ทำไมเด้อ
ลืมผู้ใหญ่มาได้ด้วยน้อยใหญ่
ได้กินอยู่หรอก
เแนมกายมาได้
ตัวบักใหญ่นึงก็จะใจน้อยหลาย
คนละสามพอแล้วนะ
แนมมาแล้ว
สามแล้วป่ะ
สองตียังใหญ่ให้ผู้ใหญ่เด้ใหญ่ให้พวกงานนี่
แม่นแล้ว
ใส่งานน้ำนี่เลย
อ๋อได้ลายแล้วเนาะวันนี้
ประดิษฐ์สื่อการสอน
วันนี้ บ่ต้องค่าโรงเรียนเด้อ
โดย
มาเข้าโรงเรียนคู่มือคู่มือเด้อ
คนละสองคนละสองได้ขนมนี่ค่ะ
เอามาใช่นะน้ำน้องเพิ่นนะ เดี๋ยวมันสิบ่ซ้ำกัน
เอาออกจากคนละสองละสองเนาะ
เหลือไว้ให้สองเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบใจนะเนาะ
ไปละฮอนแดดไป
ไปบัดนี้ไป
เข้าห่มเด้อเข้าห่มเด้อ โอ้ย มืดบ่มืดบ่ เอาตก
เอา มีถุงยาง ป้าขอบใจเด้อ
พี่น้องเลย หลังจาก ยายให้น้องๆสำเร็จแล้ว ทางทีมงานเพื่อก็ได้ เข้าไปยายให้ทาง
เอามาโลดตัวนั้นนะ
ชาวบ้านเพื่อนออกให้งานร่วมเนาะมื้อนี้
โดย
ออกให้งานร่วมภาษาพื้นบ้านก็
เอาพวกล่ะ
คือโอ้ย
เพิ่มพลังนะโอ้โทษ นะ แล้วยายคุณเนาะบ่บุญ
ยายรถตั้งไง
ห้องพูดอะไร
ทีนี้
มาติดตามน้ำ
มา ไปใช้น่ะ เป็นยังเป็นยัง
เอาพวกล่ะเอ้ย
เป็นไข่แล้วมันเป็นนั่นเลยเต็ม
เพราะ
เป็นกันบ่บุญ
ขนม
โอ้ย เอาเติมพลังเติมพลัง
ขอบใจขอบใจ
เติมพลังเติมพลัง ให้คู่เลยได้ให้คู่เลยได้อันนี้ก็คู่ได้อันนี้ก็ได้
คนเนาะคน
เอา กูบ่ได้เนาะ
โอ
โอเคโอเค เดี๋ยวบ้านนี้ได้แล้ว
เอาเติมพลังเติมพลังเติมน้อย สืบต่อ มาแล้วเนาะนี่ น้ำไปจากบ่อเนาะ โอ้วัน ก็พอดียายแล้วพอดี ฟ้าบด ไปน้องเลย วันนี้ ทีมงานเท่ากับที่ได้เดินทางแล้ววันนี้พี่น้องเลย ที่ได้เดินทางไปพุละพี่น้องเลยไปทาง วานมะเฟืองพุละที่นี่นะ
บ้านใหญ่
สบายดีสบายดีสบายดีว้าวสุขสันต์
พี่เนาะพอดีก็ถือว่านี่ก็ใกล้จะแล้วที่ว่าเนาะ เรียกมอบเครื่องอยู่พี่ก็กำลังจะไปต่อบ้านหมักเฟือง และถ้าจะไปบ้านหมักเฟืองว่าบ้านใดเนี่ยพี่
คือซีแมนไปป้าเครื่องอยู่บ้านมะเฟืองแล้วเราสิเดินทางไปมอบเครื่องอยู่แถวก่อบงประมาณนี้แหละ
บ้านกระบงก็คือว่าไกลบ้านหมักเฟืองขึ้นไป
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าจุดหมายเพื่อนก็อยากไป มี
หลายบ้านเนาะ
เพื่อนก็อยู่กับวงทางท่าไฟบ้านพุ่นละ น้อง
บ้านท่า
แต่เป็นยังไงก็ ภาคติดตามทีมงาน ทั้งสองทีมงานของพวกเฮาต่อไปเนาะ
หกซ่องพี่สองเนาะ
น้องเนาะ โดยโดยโดย
หลักคือซ่องไอเตียงทองเตียงคำเนาะ
แม่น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 เพราะว่าสองทีมงานมาเจอกัน ร่วมทีมกันเนาะเอาไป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 
ของเครื่องของทั้งเบิดวันนี้แต่บ่แม่นของข่อยดอกเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ผากเงินมาแล้วให้ข่อยซื้อมาให้ มีอยู่ทั้งต่างประเทศในทั้งฝั่งไทยแน่เพิ่นผสมกันผู้เล็กผู้น้อย แล้วข่อยน่ะเป็นแค่สะพานบุญมาให้เพิ่น เงินเพิ่นซื้อแต่ว่าข่อยเป็นผู้นำมาให้นะ เนาะ
แม่น
และผากให้เจ้า ขอบมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่ในต่างหน้า ให้พรเพิ่นแน่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอะไรก็แนวมันดีๆนั่นแหละเนาะนบมือแล้วเว้าชนิดเด้อสาวครูเด้อ
โดยสบายดีเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่มาอุปถัมภ์ค้ำสู้ให้น้องน้อยนักเรียนเนาะผู้ที่ขาดเขิน ได้ก็บัดนี้เป็นครูต่างหน้านักเรียนขอบใจ ให้
อยู่ดีมีแฮงให้ได้ก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกันนั่นแหละ
ให้รวยให้โชคให้มานให้ ตื่นเต้น
ว่าตื่นเต้นบ่ ว่า
ขนาดครูก็ยังตื่นเต้น
แนวมันดีๆนั่นแหละแนวมันดีๆ
เต้นเนาะดีใจเด้ดีใจได้เครื่อง
ดีใจบ่ถามตรงๆมีคนเคยเอามาให้อยู่บ่แบบ
ดีใจ ยังไม่ได้มีโอกาสเลยอยู่บ้านนี่ยังไม่ได้มีการช่วยเหลือเลยนะแม่นอันนี้แม่นโครงการแรกแม่น ต่อไปก็อยากให้มีเข้ามาแน่ช่วยเหลือแน่
ถามต่ออีกบาทนึงยังขาดแคลนหยังตัวนี้
หลายอย่างนับตั้ง
ยกตัวอย่างเช่นเอาสำคัญสุดๆก่อน
ในโรงเรียนหมดเลย
ในโรงเรียนหม่องพักหม่องเช่าหม่องอยู่พร้อมแหละทั้งเจ้าพร้อมแหละเอ้า
แม่น
สำคัญก็คือหอพักแล้วก็ไฟฟ้าแบบอยากได้โซลาร์ซอกโซลาร์เซลล์
ไฟโซลาร์เซลล์โอ้ยังบ่มีหยังตอนนี้นะ
พอได้สาก
พอได้สากแบตโทรศัพท์หยังสิบ่
พอได้ส่องได้อย่างย่ำกลางค่ำคืนนะเนาะ
พอได้ส่องได้เพิ่นก็
บัดนี้เกี่ยวกับโรงเรียนเด้
เกี่ยวกับโรงเรียนก็ยังขาดหลายประเภทแบบ อุปกรณ์การเรียนแบบอันอุปกรณ์ลิ้นกีฬาของนักเรียน
ยกตัวอย่างเช่น บานตะกร้อ
บานตะกร้อ
โอเคโอเค
ยังบ่มีตัวนี้กันเนาะ
ยังไม่มี
แล้วก็ยังอีก
โต๊ะตั้งกระดานดำคันว่า มีอันพ่อเป็นอันนั้นก็ยังอยากได้เพิ่มกระดานนะเพราะว่าเขาแยกเป็นห้องห้องละอันนั้นก็ได้นะ มันก็ยากนะบนเฮียนหลายคือห้องใหญ่บนเฮียนหลายเขาเขียนกระดานน้อยนะมัน
พื้นที่จำกัดครับ
แม่นพื้นที่จำกัด
แล้วบัดนี้ถามต่อหน่อยนึงในทั้งพวกนี่อุปกรณ์นี่ทั้งเพิ่นบ่ได้เอามาให้บ่
มีแต่ทางบ้านอัน เพิ่นก็เลื่อยไม้เห็ดซ้ำเท่าที่เห็นนั่นแหละได้ซ้ำนั้น
ยันว่าทางเมืองทางหยังเอามาให้ เพิ่นบ่ได้เอามาช่วยบ่
ยังอยู่เนาะ
บ่มียังบ่มีแผนเลย
อ๋อ เพราะว่าแต่เก่าก็มันเป็นโรงเรียนของรัฐเนาะ
แม่น
และ แต่เก่าเพิ่นก็น่าจะเอามาช่วยอยู่บางส่วนหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนี้ก็แม่นทางรัฐ
เบิ่งแผนกครัวนี่ ล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะ เมื่อกี้ก็ได้อยู่บ่เสื้อขาวฮะ ฮะ ได้บ่เสื้อขาวกินนี่
ได้เบิด
ได้เบิดเนาะ คู่นี้ก็ได้บ่ ฮะ พี่น้องเลย โอ้ นี่ น้องน้อยนักเรียน ดีใจที่ได้เครื่องได้ของเนาะนี่
น้องละเพิ่น
เออ
นางเอ้ย
สบายดีสบายดี
ด้วยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็น้องๆเพิ่นผู้ที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยเสาคู เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ
พี่น้องเลย หลังจากเขา
ตั้งใจเพิ่นงามเด้อ ซอยเนาะ
มอบเครื่องมอบของแล้วทีมงานเฮาก็สิเดินทางต่อเนาะสำหรับ
ไอ้ต้นน้องเพิ่น อ่ะแล้วเว้าให้ 50,000 ไว้ซื้อขนม
EP นี้ก็สิได้จบ
เจ้าเด้อ
ซ้ำนี้เนาะ สิได้อำลาพาจาก
เอาอีหล่ะ
FC และท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับชม
ลูกละ แล้วเว้าให้มีหลายเนาะ
สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี